สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของพระอาจารย์ศรีทัตท่านได้ระลึกชาติได้ เรื่องราวนี้พระอริยคุณาธารได้เล่าไว้ว่าเมื่อปีพ.ศ. 2479 พระอริยคุณาธารได้มีโอกาสติดตามเจ้าคณะมณฑลอุดรไปตรวจการคณะทางริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตจังหวัดหนองคายไปถึงบ้านโพนแพง อำเภอโพนพิสัย และได้พักแรมที่วัดโพนเงิน ตรงข้ามกับพระพุทธบาทโพนชันในเขตประเทศลาว ในครั้งนั้นพระอาจารย์ศรีทัตท่านกำลังก่อสร้างอุโมงค์คร่อมพระพุทธบาทอยู่ที่นั่น วันรุ่งเช้า เจ้าคณะมณฑลได้ข้ามฟากแม่น้ำโขง ข้าพเจ้าพระอริยคุณาธารจึงได้ขอโอกาสสนทนากับพระอาจารย์ศรีทัต เพิ่งได้พบกันเป็นครั้งแรกในครั้งนั้น แต่ก็รู้สึกสนิทสนมกันง่ายดาย คล้ายกับคนที่รู้จักคุ้นเคยกันมานานแล้ว เรื่องสำคัญที่สนทนากันในวันนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับการระลึกชาติของพระอาจารย์ศรีทัตท่านกล่าวว่าท่านได้ฌานและอภิญญาโลกี มีความรู้ระลึกชาติในอดีตและอนาคตของท่าน ตลอดถึงคนอื่นที่เกี่ยวข้องกัน ท่านกล่าวว่าข้าพเจ้ากับท่านเคยเป็นพ่อลูกปลูกโพมาด้วยกัน แต่ต่างคนต่างมีกรรมเป็นของตนเอง กรรมซัดไปติดคนละทิศคนละทาง ห่างไกลกัน ทั้งอายุการก็ห่างกันด้วย ดังนั้นบุญก็ยังบันดาลให้มาประสบพบผ่านกันได้ การพบกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้าย เพราะท่านอายุ 71 แล้วจึงขอถือโอกาสบอกเล่า 90 เกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้อง และขอฝากให้เลี้ยงดูท่านเมื่อเกิดชาติหน้าด้วย พระอาจารย์ศรีทัตท่านกล่าวว่าท่านเป็นนิยโตโพธิสัตว์ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วจักเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการโน้น และเป็นชนิดสัทธาธิกะ มีกำหนดสร้างบารมี 16 อสงไขยกัป จึงสำเร็จพระโพธิญาณ ท่านกล่าวว่าในอดีตชาตินานมาแล้ว ท่านเคยเป็นลูกของข้าพเจ้า และในชาติหน้าลำดับต่อไปนี้ แม้จะไม่ได้เป็นลูกเกิด แต่ในอกของข้าพเจ้า แต่ขอเป็นลูกบุญธรรม ขอให้ข้าพเจ้าเลี้ยงลูก ปลูกโพอีกครั้ง ข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็เอะใจ และท่านก็กล่าวต่อไปว่า ในสมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองกว่าที่เป็นอยู่ในเวลานี้ ข้าพเจ้าจะเป็นคนสำคัญคนหนึ่งในสมัยนั้น ข้าพเจ้าจะไม่ได้ทันเห็น แต่ก็ไม่เป็นไร ในสมัยนั้นได้มาเกิดใหม่เป็นลูกบุญธรรมของข้าพเจ้า ท่านย้ำคำนี้หลายครั้งเพื่อให้กระชับใจข้าพเจ้า และท่านกล่าวการเกิดใหม่ในอนาคตของท่านไว้ดังนี้ ท่านเกิดในชาติหน้า ในท้องคนไม่มีสกุล พ่อผู้ให้กำเนิดไม่ปรากฏแก่คนทั้งหลาย แม่ผู้ให้กำเนิดเป็นคนพลัดถิ่น เขาจะไปคลอดบุตรในถิ่นที่ไม่มีคนรู้จักในบ้าน ชื่อว่าบ้านสงเปลือย ตำบลพันคอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี แล้วมารดาก็จะละทิ้งบุตรหนีไป มีทุคตะผัวเมียคู่หนึ่ง รับไปเลี้ยงไว้ในระยะแรก เพราะฐานะของท่านเป็นคนยากจน เลี้ยงอยู่ประมาณ3เดือน ไม่สามารถจะเลี้ยงต่อไปได้ ท่านว่าทั้งนี้ก็เพราะเวรกรรมของท่านที่เอาลูกนกให้พลัดพรากจากแม่ของมันในอดีตชาติ ต่อจากนั้นจะมีผู้หญิงใจบุญคนหนึ่ง เป็นหญิงม่ายไม่มีบุตร ซึ่งเคยเป็นมารดาในชาติก่อน มารับไปเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม หญิงคนนั้นชื่อสายบัว อยู่ในหมู่บ้านสงเปลือยนั่นเอง เคยเป็นภริยาหลวงวรวุฒิมนตรีในอำเภอ เมื่อเกิดในชาติหน้านั้น จะได้รูปส่วน สมทรง ความยาวของวากับลำตัวจะเท่ากัน หลังมือหลังเท้า นูน ผิวขาวเหลือง สะอาดเกลี้ยงเกลา ปราศจากไฟฟ้าด้วยอำนาจบุญ ที่ปฏิสังขรณ์ตกแต่ง และก่ออุโมงค์คร่อมพระพุทธบาท แต่ใบหน้านั้นหักนิดหน่อย เพราะความใจน้อย โกรธง่าย ทำหน้าเงาหน้างอ และจะมีเสียงก้า ก้า เพราะด้วยการกล่าวพรุสวาจา จะมีนามว่าทวัน แต่คนมักจะเรียกเล่นๆกันว่าบุญติด แต่เมื่อได้มาอยู่กับข้าพเจ้าแล้ว จะเรียกกันว่าเชียงโมง เมื่อสนทนากัน ท่านก็เห็นว่าข้าพเจ้าไม่ปรงใจเชื่อสนิท ท่านจึงขออนุญาตจากข้าพเจ้า จะเล่าประวัติของข้าพเจ้าในชาติปัจจุบันที่ล่วงมาแล้วให้ฟัง เพื่อเป็นพยานยืนยันความรู้ที่ท่านระลึกชาติได้ ข้าพเจ้าก็อนุญาต ท่านได้เล่าประวัติความเป็นมาของข้าพเจ้าที่ล่วงมาแล้ว ถูกต้องตามความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนอย่างกับตาเห็น ข้าพเจ้าได้ใคร่ครวญหาเหตุผลว่าท่านรู้ได้อย่างไร เวลานั้นข้าพเจ้าอายุ 29 ปี เข้าใจว่าท่านมีญาณชนิดหนึ่งรู้ได้จริง จึงต้องตกลงปรงใจเชื่ออย่างสนิท และรับปากคำว่าจะรับเลี้ยงท่านเมื่อท่านเกิดใหม่ในชาติหน้า จากวันพบพระอาจารย์ศรีทัศน์มาประมาณ 3 ปีเศษ คือในราวปีพ.ศ. 2481 หรือต้นปี 2482 จำไม่แน่ ข้าพเจ้าได้รู้จักกับคุณนายสายบัวภริยาของหลวงวรวุฒิมนตรี มีภูมิลำเนาตรงกับที่พระอาจารย์ศรีทัตบอกข้าพเจ้า จึงเล่าเรื่องที่กล่าวมาแล้วให้คุณนายสายบัวฟัง และสั่งไว้ว่าถ้าคุณนายได้เด็กชายตามที่กล่าวมาแล้ว มาเลี้ยงไว้ ขอให้ส่งข่าวด้วย จากวันที่พบคุณนายสายบัวประมาณ 15 ปี ข้าพเจ้าทราบว่าคุณนายสายบัวได้เด็กชายมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมแล้ว จึงหาโอกาสไปพบคุณนายก็นำเด็กคนนั้นมาให้ข้าพเจ้าดูที่วัดในหมู่บ้าน เด็กนั้นมีอายุได้3 ขวบ เกิดพ.ศ. 2493 ข้าพเจ้าได้สอบถามเหตุการณ์เมื่อแรกเกิด และที่ได้มา คุณนายสายบัวเล่าว่า มีหญิงคนหนึ่ง พลัดถิ่นมาที่บ้านสงเปลือย ไม่มีใครรู้จัก พอมาถึงในคืนนั้น ก็ปวดท้องคลอดบุตร ชาวบ้านได้ช่วยกัน พอรุ่งเช้า ชาวบ้านต้มน้ำร้อนจะให้เขาอาบพอน้ำเดือด เขาตักมาจะลวกบุตรให้ตาย ชาวบ้านป้องกันไว้ทัน เอาบุตรซ่อนเสีย เขาก็เลยหนีเตลิดเปิดเปิงไป มีผัวเมียคู่หนึ่ง รับไปเลี้ยงได้3 เดือน เลี้ยงไม่ไหว เพราะความยากจน จึงนำมามอบให้แก่คุณนายสายบัว คุณนายสายบัวเล่าต่อไปว่า ก่อนที่เขาจะนำเด็กมาให้ ในคืนนั้น ฝันว่ามีแก้ว9สี มีรัศมีรุ่งเรือง มาประดิษฐานอยู่ที่ชานเรือนรู้สึกดีใจไปรับเอามาไว้ พอรุ่งเช้าก็ได้รับเด็กคนนี้ ต่อมาได้ขนานนามว่าถวัน แต่เรียกกันเล่นๆว่าบุญติด ตามที่คุณนายสายบัวเล่าให้ข้าพเจ้าฟัง ตรงกับที่พระอาจารย์ศรีทัตพูดไว้กับข้าพเจ้าตลอดถึงลักษณะของเด็กทุกประการ ข้าพเจ้าจึงพูดกับคุณนายสายบัวว่าจะขอรับเอาไปเป็นบุตรบุญธรรม แต่ยังเล็กอยู่เกรงว่าเด็กจะลำบาก ขอให้คุณนายเลี้ยงไปก่อน กว่าจะมีวัยอันสมควร เมื่อพ.ศ. 2496 ออกพรรษามาแล้ว ข้าพเจ้าไปบ้านสงเปลือยอีกครั้งหนึ่ง พักอยู่ที่วัด คุณนายสายบัวพาเด็กชายคนนี้มาต้อนรับ ข้าพเจ้าอยากจะพิสูจน์ให้แน่อีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นพระอาจารย์ศรีทัตแน่หรือไม่ จึงถามเขาว่าเมื่อก่อนนั้นตัวชื่อศรีทัตหรือไม่ เขาตอบทันทีว่าใช่แล้วข้าพเจ้าก็ยุติไว้เพียงนั้น ไม่เล่าเรื่องอาจารย์ศรีทัตให้เขาได้ยิน เพราะเพื่อจะสังเกตความเป็นไปต่อไป เมื่อคุณนายสายบัวพากลับบ้านแล้ว คุณนายสายบัวกลับมาเล่าให้อาตมาฟังว่า เด็กนั้นเมื่อกลับถึงบ้านได้เล่าเรื่องราวครั้งเป็นพระอาจารย์ศรีทัตในชาติก่อนให้คุณนายสายบัวฟัง แต่ทว่าไม่ติดต่อกัน เล่าเฉพาะเรื่องสำคัญของชีวิต เป็นท่อนเป็นตอนพอรู้ได้ว่าเขาระลึกชาติได้ เมื่อปีพ.ศ.
2497 กลางปีคุณนายสายบัวนำเด็กชายคนนี้มาให้ข้าพเจ้าที่วัดป่าเขาสวนกวาง ข้าพเจ้าเอารูปถ่ายของพระอาจารย์ศรีทัศน์ให้ดู แล้วถามว่านี่รูปของใคร เขาตอบว่ารูปของเขาในตอนปลายปี ตั้งแต่พระอาจารย์ศรีทัศน์มรณภาพ จนถึงเด็กชายคนนี้เกิดประมาณ10 ปีกว่าๆ เมื่อท่านทำนายนั้น พระอาจารย์ศรีทัศน์อายุ 71 ปี ต่อมาข้าพเจ้ามีธุระไปที่อุดร พาเด็กชายคนนี้ไปด้วย วันหนึ่งข้าพเจ้าไปเยี่ยมพระยาอุดรธานีศรีโขมสาครเขต พอขึ้นไปบนบ้านท่าน เจ้าคุณอุดรกำลังนั่งโต๊ะรับประทานอาหารเย็น เด็กชายคนนี้ก็ตรงรีเข้าไปหา และทำท่าจะรับประทานอาหารร่วมด้วย เจ้าคุณอุดรมีความเมตตา จึงจัดอาหารให้รับประทาน ข้าพเจ้ามานั่งรอคอยท่านเจ้าคุณอุดรอยู่ที่โต๊ะรับแขกใต้ซุ้มกล้วยไม้ เมื่อเด็กชายนั้นได้รับประทานอาหารเสร็จแล้ว ข้าพเจ้าถามว่าไม่กลัวท่านหรือ ท่านเป็นพระยา เขาตอบว่าไม่กลัว เพราะเคยรู้จักกับท่าน ข้าพเจ้าถามว่ารู้จักท่านที่ไหน เขาก็ตอบว่ารู้จักเมื่อครั้งก่ออุโมงค์คร่อมพระพุทธบาทที่อำเภอบ้านผือ พอเจ้าคุณอุดรมานั่งกับข้าพเจ้าเรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าถามเจ้าคุณอุดรว่าเมื่อครั้งพระอาจารย์ศรีทัศน์ก่ออุโมงค์คร่อมพระพุทธบาทที่บ้านผือนั้น ท่านเจ้าคุณเคยไปและเคยรู้จักสนิทกันกับพระอาจารย์ศรีทัศน์หรือไม่ ท่านเจ้าคุณอุดรตอบว่าเคยไปและรู้จักสนิทสนมกันมาก ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2497 จนถึงปัจจุบันนี้ เด็กคนนี้ได้มาอยู่กับข้าพเจ้าที่นี่ เมื่อคนต่างถิ่นมาเยี่ยม ถ้าคนนั้นเคยรู้จักกับพระอาจารย์ศรีทัศน์ แม้เขาจะไม่รู้จักก็จะแสดงอาการสนิทสนม เหมือนกับคนที่เคยรู้จักกันมาช้านานแล้ว แต่ถ้าคนนั้นไม่เคยรู้จักกับพระอาจารย์ศรีทัศน์ แม้จะแนะนำให้เขารู้จัก เขาก็ไม่แสดงอาการสนิทสนม แสดงอาการธรรมดาอย่างคนที่เพิ่งรู้จักกัน เด็กคนนี้เมื่อมาอยู่กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการทดลองว่าเขาจะเคยบวชในชาติก่อนหรือไม่ จึงตัดสบงจีวรและย่ามเล็กๆให้ ทำทีบรรพชาให้เป็นสามเณร เขาแสดงอาการดีใจ ชื่นบานหรรษา ส่อว่ามีอุปนิสัยในการบวชมาแล้ว เมื่อบวชแล้วอดข้าวเย็นไม่ได้ ต้องสึกกินข้าวเย็นในวันนั้น อายุ5 ขวบกับ7 เดือน เกิดวันอังคาร แรม5 ค่ำ เดือน3 ปีขาน วันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2493 เวลาตี 5 เศษ จึงตั้งชื่อล้อเลียนเขาว่า เชียงโมง คนที่บวชเณรไม่ข้ามวันแล้วสึก ทางภาคอีสานเรียกผู้สึกจากเณรนั้นว่า เชียง เมื่อเหตุการณ์ตรงกับคำพยากรณ์ของพระอาจารย์ศรีทัศน์ทุกประการดังที่เล่ามา ตลอดถึงพฤติการของเด็ก ข้าพเจ้าจึงปรงใจเชื่อว่าพระอาจารย์ศรีทัตมาเกิดและระลึกชาติได้จริง ข้าพเจ้าจึงขอรับรองด้วยเกียรติยศและศีลธรรมว่าเป็นความจริงดังที่กล่าวมา มิได้เสกสรรปั้นแต่งขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวของการระลึกชาติของพระอาจารย์ศรีทัต หากท่านผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวของการระลึกชาติ อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ